กรณีที่สมาชิกสภาท้องถิ่น ทั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด สมาชิกสภาเทศบาล และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ย กรณีที่เขาพ้นไปจากตำแหน่งด้วยเหตุอื่นนะครับ นอกจากครบวาระ และปรากฏว่า ระยะเวลาในการดำรงตำแหน่งของผู้นั้นเนี่ย ยังเหลืออ่าเหลืออีกไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบวันนะครับ เหลือไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบวันเนี่ยจะต้องจัดให้มีการเลือกตั้งแทนตำแหน่งที่ว่างหรือไม่ ซึ่งตรงนี้นะครับในระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องก็คือในพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในมาตรา สิบเอ็ด ซึ่งตรงนี้เขาได้บัญญัติในเรื่องนี้เอาไว้นะครับว่า ในกรณีที่สมาชิกสภาท้องถิ่น พ้นจากตำแหน่งเพราะเหตุอื่นใดนอกจากครบวาระนะครับ ก็คือวาระการดำรงตำแหน่งของเขาเนี่ยมีระยะเวลา สี่ ปี แต่ว่าเขาพ้นจากตำแหน่งไปก่อนอาจจะลาออกหรือว่ากรณีเสียชีวิตไปนะครับ ตรงนี้กฎหมายกำหนดเอาไว้ว่า จะต้องเลือกตั้งใหม่ภายใน หกสิบ วัน นับแต่วันที่สมาชิกสภาท้องถิ่นผู้นั้น พ้นจากตำแหน่งเพราะเหตุอื่นใดนะครับ ทีนี้ กฎหมายก็กำหนดเอาไว้นะครับว่า ในกรณีสมาชิกสภาท้องถิ่นเนี่ยถ้าวาระการดำรงตำแหน่ง อยู่นะครับเหลืออยู่เนี่ยไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบวันเนี่ย จะไม่จัดการเลือกตั้งก็ได้ นะครับเขาใช้คำว่าจะไม่จัดการเลือกตั้งก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นจัดหรือไม่จัดเลือกตั้งใหม่ก็ได้ตรงนี้เขาให้ท้องถิ่นไปพิจารณาเอาเองนะครับเพราะฉะนั้นจะไม่จัดเลือกตั้งก็ได้หรือจะจัดเลือกตั้งก็ได้นั่นเองนะครับกรณีที่ระยะเวลาการดำรงตำแหน่งเหลือไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบวันนะครับ